ค่ะก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นะพี่กันตรีก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ สมความปรารถนานะคะเนาะก็ขอให้ มีความสุขสมหวังนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ ทำสิ่งใดก็ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะคะเพื่อนๆเนาะ ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ นะให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขคิดสิ่งใดก็ ให้ประสบความสำเร็จนะคะทำช่อง YouTube ก็ขอให้ปังๆนะคะ มีคนดูเยอะๆนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้พี่กันตรีก็เลย อ่าเอา บอนสีแล้วก็ต้นไม้ <coughs> ที่ มีอยู่ในบ้านนี้มาให้เพื่อนๆชมนะคะ เนาะอันนี้เป็นบอนนะคะ ตุนนะคะ นะเป็นบอนบ้านๆเป็นตุนหรือออดิบนะคะ นี่เป็นหงเหินนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นฮกหลงที่ให้เพื่อนๆดูเนาะ นะคะปีใหม่ก็ ยังสดชื่นนะคะเข้าสู่หน้าหนาวก็ยังสดชื่นนะคะเนาะ เอามาให้เพื่อนๆชมนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคน ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะทุกอย่างให้สำเร็จ นะคะอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์นะคะเสน่ห์จันทร์ดำ นี่เสน่ห์จันทร์ดำนะคะ ต้นนี้เสน่ห์จันทร์ อ่า ก็เรียกเสน่ห์เสน่ห์จันทร์หอมนะคะเพื่อนๆ โทษทีนะคะเสน่ห์จันทร์ทองนะคะเพิ่งได้มา นี่เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะเนาะ อันนี้เป็นนกกระทาที่พี่กันตรีผ่าหัว ซื้อหัวบอนมาก็ได้แบบนี้นะคะเป็นนกกระทา เป็นนกกระทากับสาวน้อยป่าแป้งนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นไม้แขวนนะคะ อันนี้เป็น ราชินีสีทองนะคะไม้แขวน ไม้แขวนในบ้านของพี่กันตรีนะคะก็ จะประมาณแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆชมนะคะ ก็มีทุกอย่างนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ตีตั๋วชั้นล่างนะคะ ตีตั๋วชั้นล่างนะคะอันนี้น้องอยู่ชั้นล่างเนาะ น้องอยู่ชั้นล่างตีตั๋วชั้นล่าง เดี๋ยวตั๋วชั้นบนก็ยังมีอีกนะคะแต่เรามาดูชั้นล่างก่อน อ่ามาดูด้านนี้ นี่ ช้างเผือกใบบัว ตัวนี้นะคะอันนี้นกกระทามีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมนะคะปีใหม่นี้ ว่าบอนสีของพี่กันตรีมีอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ต้นออดิบผสมผสานกันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ต้นออดิบต้นทุนนะคะต้นทุนหรือต้นตุน อันนี้สุขสมใจปองนะ นะคะอันนี้เป็นกล้วยด่างนะคะเพื่อนๆกล้วยด่างของพี่กันตรีนะคะเอามาปลูกผสมผสานกันไป ลายๆนี่ว่านพญาช้างเผือกนะคะ ว่านพญาช้างเผือก อันนี้ตั๋วชั้นล่างนะคะ นี้อยู่ชั้นล่าง นะก็มีอะไรหลายๆอย่าง ปนๆกันไปตามประสาความชอบนะคะ อันนี้เป็นอาโกนิมาลายเสือพรานนะคะ อาโกนิมาลายเสือพรานเนาะเพื่อนๆนี่กล้วยด่างกล้วยด่างแล้ว อันนี้ก็เป็น นกกระทานะคะเพื่อนๆเนาะผสมผสานกันไป ตามความชอบนะคะ พี่กันตรีบอกตรงว่าการทำงานทำอะไรทุกอย่างตามความชอบนะคะ อ่าอันนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ อันนั้นเป็น เสน่ห์จันโกเมนนะคะเพื่อนๆลองดูนะเดี๋ยววันหลังจะมาให้ชมชัดๆนะคะ เสน่ห์จันโกเมนเดี๋ยวมาดูตีตั๋วชั้นล่างก่อน อันนี้อยู่ชั้นล่างนะคะตีตั๋วชั้นล่าง ตีตั๋วชั้นล่างผสมผสานกันไปหมดไม่รู้อะไรเป็นอะไร นี่ แสงเงินแสงทอง ตะกร้า สามกระถาง หน้าวัว ค่ะ นี้บอนดำสตูล ค่ะอันนี้เป็นแสงเงินแสงทองนะคะเพื่อนๆนะ แสงเงินแสงทองมีอยู่ตรงนี้มีอยู่สามกระถาง นะคะอันนี้เป็นหน้าวัวนะคะเพื่อนๆนี่เป็นกวักมรกตนะคะ ผสมกันประสานกันไปอะไรบ้างก็ยังไม่รู้ อันนี้อาโกนิมาลายทหารพรานนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ ประมาณนี้นะคะ นี่บัลลังก์เงินเขาเรียกบัลลังก์เงินนะคะ
นี่ พี่กำลังนึกว่าหมวกกันน็อกเมื่อของเมื่อของ
สาวน้อยปะแป้ง
จะเอาไว้หมวกกันน็อกแบบจักรยานเขาใส่มา
สาวน้อยปะแป้งนะคะเพื่อนลองมาดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ยังนึกไว้กูก็ใส่นี่ก็ได้ดีกว่ากูเป็นหมวกกันน็อกมันถามที่ตำรวจจะจับไหมถ้ากูใส่หมวกกันน็อกแบบเนี้ย หมวกกันน็อกจักรยาน ก็ใช่ ไม่ได้เธอใส่ได้อยู่
นี้ก็เรียกว่าเศรษฐีใหม
เธอใส่ได้อยู่แล้วหนู
่
เธอไม่ต้องเอาใบนั้นไปเราเอาใบของเธอนั่นแหละ ถ้าเธอจะเอาใบนี้ไปแสดงว่า เธอต้องต้องการอุบัติเหตุจริงๆเธอเอาใบของพี่ไป แต่ถ้าเธอจะใส่ฮะ ถ้าเธอใส่หลอกก็ใส่ไม่ได้แต่นี่มันปลอดภัยกว่านี้ไม่มีเหตุ ไม่ใช่ล้างเช็ดอย่างเดียวพอ พ่อจะไปซื้อทำไมแล้ว ซื้อทำไม อยู่ไม่ต้องโดน ที่ที่ขัดเกี่ยวน้ำหมดแล้ว
อันนี้ต้นหลักทรัพย์นะคะเพื่อนๆ
ไอ้หมวกกันน็อกก็ใส่ไปเลยที่จบเลยจะไปใส่ที่อะไรแล้วเน่า
หลักทรัพย์นะคะ
อยู่ตรงไหนก็ใส่ไปเลยจบ ใช้ปัญญาหน่อย เออ
บัลลังก์เงิน
ชั่วโมงพอใส่เข้าไป เป็นอีก
ตีตัวชั้นล่างก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะมีชั้นบน